ทุกคนมองมาจ้าจิกมา
พร้อมค่ะ
อัน recap ผลงานตัวเองในวันนี้ของแต่ละคนให้ฟัง
เริ่มจาก
เป็นไงบ้างแนวบีอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ขอยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขาพลิกนะคะในในทุกๆวันเลย ก็ไม่รู้เพราะอะไร แต่ว่าเราก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้อินคิดว่าในรอบของแต่ละรอบที่อินทำเนี่ยอินทำด้วยความตั้งใจ อินทำด้วย represent ตัวเองพร้อมที่จะเป็นมิสแกรนด์สงขลาก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะเห็นผลงานก็อยากให้หมามีเห็นผลงานของอินด้วยเอ็นดูให้อินเป็นลูกสาวอีกคนนึงนะคะ
อ๋อ น่ารักมาก
พี่หมิวพีล่ะพี่หมิว
พีพี่หมิวพีว่ามา
หมิวพีก็ พยายามเพิ่มความเป็นจริตแกรนด์ขึ้นมาค่ะ
อุ้ยแต่วันนี้ชีเหมือนเจ้าหญิงเลย
สง่านะสง่ามาก
ใช่เพราะว่า
ด้วย
เราเนี่ยอย่างที่บอกก็คือทุกคนก็จะเห็นในลุคเราแบบเรียบร้อย แต่ก็คือใครจะมาคิดเราว่าจะมาต้องแบบแอะอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำออกมาแล้วก็ทำออกมาเต็มที่ค่ะ จะเป็นยังไงก็ทำให้ดีที่สุด
ค่ะ จบที่เวทีนี้
จอยไหมคะ จอยไหมคะ
จอย
จบ
เฮ้ยแค่นี้เหรอ เอาเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ทำเต็มที่คือมุกเป็นคนที่แบบว่า energy เยอะเนาะก็เลยแบบว่า อาจจะล้นในบ้างในบางส่วนเดี๋ยวคืนนี้ขอไปดูตัวเองก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ แต่ว่ารับรองว่าสนุกเหมือนเดิม บอกแล้วค่ะว่าเชียร์มุกสนุกแน่นะคะ แล้วก็ถ้ามุกไปเห็นคลิปมุกที่ไหนเนาะเดี๋ยวมุกไปแปะด้อมนะคะ อยากมีเพื่อนเยอะๆนะคะมาคุยกัน
หมดหรือยัง
เอาอะไรมาหมดอะ
มีอีก
มีอีก เอาจริงๆไหมตั้งแต่เขากองวันแรกเนี่ยปล่อยทุกวัน ปล่อยตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนปล่อยโป๊ะด้วย งงมากไม่รู้สองพี่มังคอแตกแล้วทุกวันเนี้ย
จริงค่ะอ่ะต่อไปเลยค่ะ น้ำหวานเป็นไงบ้าง
ถามก่อนว่าใครจะรู้ว่าหนูจะไปหวีผมอยู่บนเวที
อ่ะจริง
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าคิดกันมาแล้วว่าทุกคนต้องเป็นเงือกหมด
หวีอยู่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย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 เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไม่ให้โชว์หวีหน่อย อันนี้อันนี้หวีหวีแบรนด์มิสแกรนด์สงขลานะคะ นี่ตั้งชื่อแล้ว สั่งมาจากแอปส้มเจ็ดบาท จริง ไม่คือตอนแรกอะวางแผนไว้แล้วว่าอะยังไงทุกคนก็ต้องแต่งเป็นเงือก
เออ
ตอนแรกคิดอยู่คุยกับพี่เลี้ยงว่ากระจกหรือหวีดีแม่
เออ
ใช่ไหมเพราะว่านางเงือกอะจะนั่งสางผมอย่างนี้หนูขอหวีแล้วกันแม่
กระจกก็ดีแต่มันไม่ impact
กระจกมันเสียบตรงไหนแล้วแม่ มันเสียบไม่ได้ หนูก็เลยว่าขอหวีแล้วกันก็ซุกซ่อนแบบว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าเดินไปหน้าเวทีแล้วขอหวีแบบแกล้งแกล้งแกล้งจริงไม่ได้สับเข้าไปนะคะเดี๋ยวผมคลาย แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยก็ได้ยินเสียงพี่ณวัฒน์บอกว่าหูทำการบ้านมาดีนี่ก็แบบโอเค แค่พี่ณวัฒน์ชื่นชอบก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะ อุบเวอร์นั่งแต่งตัวข้างกันมันไปเอาหวีมาจากไหนวะ ไปเอาหวีมาจากไหน
ต้นหวีใช่ไหม
โอ้
จริง เป็นนางซุกนางซ่อน เป็นนางซุกนางซ่อน
เราเราห่อห่อมาจากกรุงเทพอะผีอะ
โอ้โห
ไม่ไม่แล้วประเด็นคือหวีนี้สั่งประมาณเกือบเดือน กว่าจะได้
เออ
โอ้โห
เออ
ส่งนานมากหวีอันเดียว
ส่งทันเวลานะ
จริง
ยังส่งทันเวลานะ
จริง
ได้เดี๋ยวหนูเสียบแกนร้อนรอ เจอวัน
ไม่ไม่แล้วแบบว่าปกติคนจะบอกว่านวเธอต้องรวบตึงนะรวบรอบนี้ขอยังไม่รวบนะเพราะหนูอยากหวีผม
อ่า
อ่า
ไอเห็นบอกว่ารอบเก็บตัวแต่ละคนแบบได้มิตรภาพได้เรื่องราวดีๆจากมิสแกรนด์สงขลามากๆเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
คะ
ก็คืออย่างวันเนี้ยน่ารักมากๆเลยอย่างง่ายๆเลยแค่แบบมงเพื่อนจะหลุดอะมงฟิล์มจะหลุดอะ
ใช่
ค่ะ
ทุกคนถอดกิ๊บดำบนหัวอะ
จริง
ไปเสียบไปดูในไลฟ์ได้ไปเสียบใน
พร้อมใจกัน
จริง
หัวฟิล์มคือตอนนี้มุกรู้สึกว่าฟิล์มน่าจะมีกิ๊บดำบนหัวประมาณร้อยห้าสิบตัวนะคะอุ้ยนั่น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 
จริง อะไรร่วง อุ้ยโคตรเพชร
อุ้ย
โคตรเพชร โคตรเพชร ขโมยก่อนจุ๊บแจง
อ่ะจบ
เหน็บไว้ก่อน
เท่านั้นแหละ ค่ะ
ใช่
เอาฝากทุกคนดีกว่าเอาฝากทีละคนเลยอ่ะ
อืม
ค่ะก็ฝากแฟนๆ นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวัน final ของ Miss Grand สงขลาประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็บัตรยังจำหน่ายอยู่นะคะ ยังมียังมีที่นั่งเหลืออยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าพวกเรานะคะ ก็มีได้โควต้าบัตรฟรีมาเหมือนกัน อาจจะไปตามด้อมเนาะ
ใช
พวกเราเดี๋ยวจะแจก่ ในด้อมนะคะ เดี๋ยวจะแจกในด้อมเนาะก็สามารถมาชมมาเชียร์พวกเราทุกคนได้และที่สำคัญค่ะ Popular Vote นะคะ Miss Grand สงขลาก็เข้าไปยืนสวยๆ รอเลยสิคะสำหรับ
top ห้า
top ห้านะคะ ก็สามารถโหวตได้นะคะสำหรับรักใครชอบใครนะคะ มีหลายราคา มีหลายราคาเนาะใช่ก็ถ้าอยาก
ใช่ อย่างอย่างเราต้องราคาไหนอะเราต้องราคาไหน
สองหมื่นเท่านั้น
สองหมื่นเลย
ใช่นะคะ
เข้ามาดู
อ่ะบอสเข้ามาดูบอสเข้ามาดู
ว้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอสจอยไหมคะ
จอยไหมคะ บอสบอสชอบหนูหวีผมไหมคะ
เออ
วันนี้หวีพยายามหวีให้สวยที่สุดค่ะให้เหมือนนางเงือกที่สุดเลย
สมัยเนี้ยแค่ตำแหน่งมันอยู่ไม่ได้ มันต้องทั้งตำแหน่งทั้งตำนานเนาะ
จริง
ถูก
แล้วต้องตำนานๆด้วยให้คนพูดถึงไปเร็วมาสงขลาต้องหวีผม
ตามนั้น
เอ
จบ
ใช
ออ่ะอินอ่ะ
เออ
่
อินอ่ะมีพูดเรื่องหน่อยไหมอ่ะ
รู้สึกว่าแถวนั้นนะคะจุดไฟกันมากเลยค่ะ
เอออ่านได้ไหมว่า
กองเพลิงกองเพลิง
ขอไหม
วายเราคงไม่กลายเป็นย่างเงือกผุดขึ้นมาจากเวทีแล้วนะคะ เพราะว่าย่างเงือกเนี่ยเราตั้งตระหง่านอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว ก็ฝากสาวงามทุกคนด้วยทุกคนเนี่ยเดินกันแบบ
อ่า
สับสับสับกันจริงๆ
อ่า
ทุกคนอะตอนซ้อมอ่ะเราเต็มที่แล้ว แต่พอเห็นของจริง
ใช่ค่ะ
เราตากหงายไปเลยค่ะ เราตะลึงตะลึงยิ่งกว่านะคะ
ค่ะ จริง ตะลึงงาน
จริง ๆ เพราะว่าทุกคนอ่ะแอบซ่อนของดีไว้
ค่ะ
อ่
ใช
พรุ่งนี้
า
่
เป็นวันสำคัญ รอดูดีกว่าว่าใครจะปล่อยของบ้างก็อิงก็เป็นหนึ่งในนั้นละกันที่แบบ
ใช่
อ่า
ว่า ไม่มีแผ่วไม่มี
ไม่มีแผ่ว
แล้วพี่เหมียวพีล่ะค
แผ่ว
ค่ะขอ
ะ
พี่พี
งพี่หมิวพีนะคะ ก็ฝากด้อมไว้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คืออยากมีแฟนคลับเยอะๆ จะได้ไปเล่นละคร
เออ
เออชีเป็นดาราเป็นซุปตา
แล้วเราก็จะมี ใช่เรามีซีรีส์ของเรา Twin The Series นะคะ ข ค่ายแล้วมีเดียค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นหมิวพีอยู่ในจอแก้วแล้วค่ะ
เย
เ
้
แล้วก็อย่าลืม
ย่ เอา
ไม่ได้
โอเค
เนี่ยเห็นไหมมันตลก
โอเค
ละครไปแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ในคราบนางงาม เราก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่า
หมายเลขสิบห้าค่ะโหวตกันเข้ามาเยอะๆค่ะ เป็นดาราแล้วก็ต้องขอเป็นนางงามมีมงอยู่บนหัวด้วย
เอ
เลิ
ค่ะ
อ
ศ
อ่ามุกอีกสักรอบไหม
ฮะ ค่ะก็ฝาก มันเหนื่อยอยู่นะแม่ โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
เธอจะชอบหล่อนหล่อนโอเค
ได้ค่ะ หมายเลข ศูนย์สี่ นะคะ มุกการฤทัยกาสบุตรนะคะสำหรับพรุ่งนี้ มิสแกรนด์สงขลาประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายวันตัดสินวันชี้ชะตาแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมาก มุกแค่อยากจะบอกว่ามุกอยากจบที่นี่นะคะ อยากจบที่สงขลานะคะ อยากสวมมงเนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ เข้าใจว่าพลังเยอะอาจจะรู้สึกอึดอัดเวลาดูก็บอกได้เดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวลดให้ มันปรับกันได้ค่อยๆคุยกันนะคะ
อย่าเพิ่งวีน อย่าเพิ่งวีน
อย่าแม่แม่วีทำไมอ่ะ
น้ำหวานคอแหลมก่อนนะคอเสียงแหลมก่อนนะ
หมายเลขห้าน้ำหวานกาญจนาชัยมูลมั่งโอเค โอเค ยังไงก็ฝากแม่แม่พี่พี่ๆทุกคน พี่พี่ๆสาวประเภทเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เลยนะคะ อ่าเรียกว่าครอบคลุมดีกว่า ฝากเชียร์หนูด้วย ไม่ว่ายังไงก็ตามวันนี้หนูหวีผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะทำอะไรให้มาลุ้นกันเลย
ตัดผมโชว์เหรอ ตัดผมไปเลย
ไม่ตัดโกน โกนเลยมันร้อน
วิเคราะห์วิเคราะห์
โอเคไหมโอเค
วิเคราะห์อ่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสีสาวสวยๆ
ได้เลยค่ะโอ้ยมาเยอะมากแม่
ครับผม ขอถ่ายรูปสีสาวสวยๆ
นะนะ
ไม่ได้กิน